ในยุคที่การ์ตูนคับคั่งที่คุณจะหันไปทางซ้ายก็เจอแต่อนิเมะ หรือจะเป็นทางขวาที่มีการ์ตูนของอนิเมชันตะวันตก มันจะมีหลายๆเรื่องที่คุณอาจจะเคยเห็นตัวละครเหล่านี้ แต่ไม่เคยรู้ชื่อเลย ซึ่งหนึ่งในตัวละครของฝั่งตะวันตกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายเรื่องที่หายจากหน้าจอทีวี ตัวผมเองก็มีตัวละครที่ติดหัวมาโดยตลอดแต่ไม่เคยรู้ชื่อเลย กับเรื่อง Generator Rex ใช่ครับ ไอ้หนุ่มแขนกลโลกนาไนท์ วันนี้เราจะมาพูดถึงดีกว่าว่าทำไมถึงเรื่องนี้ไม่ดังเท่าเบนเทน กูก็เบนเทนนั่นแหละ
จงเดินทางสู่ยุควิวัฒนาการ ลุยไปและมีคืนที่สนุกสนาน มุ่งไปเพื่อเริ่มวิวัฒนาการตะลุยไป
Generator Rex ก่อนที่จะไปพูดกันเราต้องรู้ก่อนว่าเรื่องนี้มีความเป็นมายังไง Generator Rex เริ่มต้นจากคอมิกชื่อ M. Rex ที่ออกมาในปี 1999 โดยนักเขียนชื่อโจ เคลลี่และดันแคน โรลิว คอมิกเป็นแนวไซไฟเกี่ยวกับเด็กชายผู้มีนาโนในตัว และต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จากเทคโนโลยี คอมิกนี้ไม่ได้รับความนิยมแม้แต่นิดดูเผินๆเป็นเรื่องทั่วไปตามท้องตลาด แต่แนวคิดนี้ดันไปเตะตาทีมผู้สร้างชื่อ Man of Action ชื่อนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของ ben10 คงคุ้นเคยเป็นอย่างดี ซึ่งต่อมาก็เป็นหนึ่งในทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ben10 และ Generator Rex นั่นแหละ เมื่อ ben10 ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ทีมงานก็พัฒนาแนวคิด M. Rex มาต่อยอดในทันที และนั่นคือจุดกำเนิดของซีรีส์ Generator Rex เรื่องนี้ฉายครั้งแรกในปี 2010 มีทั้งหมด 3 ซีซั่นและ 60 ตอนครับ เรื่องราวจะเล่าถึงเหตุการณ์ 5 ปีก่อนได้เกิดการระเบิด จากสิ่งที่เรียกว่านาไนท์ นาไนท์ได้กระจายไปทุกที่ทั่วโลกทำให้คนทั่วไปกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เราจะเรียกว่าอีโว แต่เรื่องราวจริงๆจะเล่าถึงเล็กซาลาซาคือเล็กเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร แต่สิ่งเดียวที่เขารู้คือเขามีความสามารถในการสร้างอาวุธและต่อสู้กับอีโวและอีกหนึ่งใน secret เลยก็คือความสามารถในการรักษาอีโวให้กลับมากลายเป็นคนเหมือนเดิม คือถ้าพูดว่าพล็อตมันเนี่ยเป็นในปัจจุบันเราคงมองว่าเป็นพล็อตที่จำเจมาก แต่สิ่งที่ผมได้ดูในตอนเด็กคือมันเป็นเรื่องราวที่เจ๋งมากเลยนะ ทั้งความสนุกฉากตลกฉากต่อสู้ที่แม่งค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเลย แต่สิ่งที่ขัดทุกอย่างและพรากผมไปจากเรื่องนี้คือ ช่องทางการดูในตอนนั้นค่อนข้างที่จะหายากมาก ผมจำได้ดีเลยนะในวัยเด็กผมเจอตัวละครนี้ครั้งแรกในกล่องดินสอ มันเป็นกล่องดินสอมันเป็นลายของครึ่งหนึ่งที่เป็นเล็กครึ่งหนึ่งที่เป็นเบน อีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปที่เล็กใช้แขนยักษ์มันทำให้ผมสนใจเป็นอย่างมาก ผมเลยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขโมยกล่องดินสอนั้นมาให้ได้ ใช่ครับผมขโมยได้สำเร็จ แต่ด้วยความตอนเด็กที่มีแม่เช็คกระเป๋าอยู่ทุกวันทำให้ผมโดนแม่ตีอย่างแรงและวันต่อมาผมจึงรีบไปคืนในทันที มันเป็นครั้งแรกที่ตอนเด็กเราได้เห็นตัวละครนี้ ผมเลยตั้งชื่อว่าไอ้แขนเหล็กมาโดยตลอด กว่าที่ผมจะได้รู้จักจริงๆ ก็คงเป็นช่วงการมาของช่องเคเบิลก็จะมีช่อง TNT หรือบูมแมลงที่ช่วงนั้นพีคๆมากเลยนะ คือผมก็จำไม่ได้หรอกนะว่าช่องไหนที่ฉาย Generator Rex แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่องของ TNT นี่แหละ ที่ค่อนข้างจะมีการ์ตูนเด็กโตขึ้นมานิดนึง เพราะผมได้เปิดมาเจอเรื่องนี้โดยบังเอิญทำให้ผมได้ดูตัวละครนี้และรู้จักมันในที่สุด แต่กว่าที่ Rex จะโผล่มาเนี่ยตอนนั้นช่องเคเบิลก็เริ่มซบเซาลงทุกทีแล้ว ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนการมาของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งดังเนี่ยมันหายากมากเลยนะกว่าจะหาดูได้ ส่วนใหญ่แล้วหลายคนคงดูผ่านช่องทางธรรมชาติ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาดูได้ผ่านแพลตฟอร์ม YouTube ช่องบูมแมลงเลย ช่องทางการดูหายากเนี่ยผมมองว่าเป็นปัญหาสำหรับประเทศอย่างเรานะ แต่สำหรับปัจจุบันแอนิเมชันพวกนี้สามารถหาดูได้ทุกที่แล้ว Netflix Max Prime สื่อสตรีมมิ่งพวกนี้ทำให้เราเข้าถึงง่ายแถมมีหลาย ๆ เรื่องที่มีพากย์ไทยอีกด้วย สิ่งต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่กระทบถึงความสนใจมากที่สุดของ Generator Rex คือของเล่น ของเล่นเนี่ยถ้าคุณมองย้อนกลับไปเรื่องก่อนหน้าอย่าง Ben10 นอกจากนาฬิกาออมนิทิกที่เด็กสนใจกันแล้ว ก็คงเป็นเรื่องของเอเลี่ยนที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์และเยอะพอสมควร หรือจะเป็นฝั่งโทคุซัตสึเองก็มีของเล่นที่ค่อนข้างเยอะและ create สุดๆ กลับมาดูที่ Rex สิครับ นอกจากความเท่ของ Rex แล้วสิ่งอื่นๆ คือมันแทบจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ สำหรับการทำโมเดลหรือของเล่นแขนกลต่างๆของ Rex เนี่ย Rex ส่วนใหญ่มันจะเป็นอาวุธหมดเลย ไม่ใช่สิ่งที่เป็นบุคลิกหรือเอกลักษณ์เท่าตัวละครของเบนเทน ถึงจะมีอาวุธเยอะก็จริง แต่ไม่ใช่ชุดเกราะที่สามารถเตะตาเหล่าเด็กๆที่คอยชี้ให้แม่ซื้อในห้างได้ จึงทำให้เด็กๆไม่สนใจ หรือจะเป็นอีโวล่ะพวกคุณจะซื้อไหม แม้จะมีของเล่นออกมาบ้างแต่ยอดขายก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างเท่าไหร่ และเมื่อขายของเล่นไม่ได้ก็เท่ากับว่า Cartoon Network ไม่มีแรงจูงใจในการสานต่อเรื่องนี้ นอกจากการตลาดที่เหล่าหนูๆไม่สนใจกันแล้ว อีกหนึ่งสาเหตุที่ใครหลายๆคนไม่ได้ตามเรื่องนี้คือ เพราะการ์ตูนคู่แข่งในยุคเดียวกันเปลี่ยนเกมกันไปหมด Generator Rex ฉายครั้งแรกในปี 2010 ปี 2010 เป็นปีฝั่งกระแสอนิเมะญี่ปุ่นแทบครองบ้านครองเมืองกันแล้ว ยังมีหลายเรื่องที่คับคั่งแย่งตลาดคนดูตลอดเวลา ซึ่งเป็นช่วงที่ Cartoon Network เริ่มเข้าสู่ยุคของการ์ตูนที่ค่อนข้างเอาใจเด็กแบบชัดเจน การ์ตูนช่วงหลังๆจึงมีลายเส้นที่ฉูดฉาดมากขึ้น คือตอนนั้นก็มีอนิเมะที่สไตล์เอาใจเด็กแต่เจ๋งมากเลยนะ อย่าง Adventure Time Scooby-Doo หรือจะเป็น Ben10 ที่ค่อยๆ ปรับตัวมาเรื่อยๆ จนเราเห็นได้อย่างชัดเจน คือจะบอกว่าช่วงนั้นก็มีแอนิเมชันเด็กโตเหมือนกัน แต่ Rex มีเนื้อหาจริงจัง ปมปริศนาเยอะ แม้จะมีฉากตลกอยู่ตลอด หรือซีนแอคชั่นสุดมัน แต่มันกลับกลายเป็นเพียงเงาของเบนเทนในที่สุด ต่อให้มีการ crossover กับเบนเทนขึ้นมาที่เรียกเสียงฮือฮาอยู่บ้าง และเป็นหนึ่งในการ crossover ที่เจ๋งที่สุด แต่ในตอนนั้นเอง Generator Rex เข้าสู่ช่วงท้ายของซีซั่นแล้ว และเรื่องก็จบไปอย่างเร่งรีบ ถึงจะมีคนพูดถึงอยู่บ้างแต่กระแสต่างๆก็ไม่สามารถดันได้เทียบเท่ากับอนิเมะยุคหลังๆได้อยู่ดี ที่สำคัญกว่านั้นช่อง Cartoon Network เองในยุคนั้นกำลังเปลี่ยนทิศทาง ซีรีส์หลายเรื่องที่มีโทนคล้ายกันก็โดนตัดเข้าตารางไปในที่สุด เช่น Symbionic Titan Thundercats Young Justice Generator Rex จึงกลายเป็นหนึ่งในเหยื่อของการเปลี่ยนยุคอย่างเลี่ยงไม่ได้ Rex เนี่ยผมต้องยอมรับตรงๆนะว่าแม่งสนุกจริงๆ สนุกแบบสนุกเลยอะพอได้ย้อนดูผ่าน YouTube อีกรอบผมก็มองว่ายังสนุกเหมือนเดิม ได้รู้เรื่องในตอนที่สมัยเด็กเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวละครมันทำอะไรวะ แล้วเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร คือเนื้อเรื่องตอนเด็กเราก็มีงงๆกันบ้างแหละ อาจจะมีเข้าใจเล็กน้อย พอโตมาเราถึงเข้าใจและรู้เหตุผลว่าตัวละครเหล่านี้มันทำมาทำไม และเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างรวมถึงตัว Rex เองที่เราไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นใคร และตัวละคร Rex เนี่ยนอกจากการออกแบบ character ที่เรียกว่ายังไงดี ลักษณะอุปนิสัยนี่ค่อนข้างที่จะคล้ายเบ็นเท็นคือแบบคล้ายแบบคล้ายมากเลย ขนาดชุดยังเหมือนอะ ตัวละครอื่น ๆ อย่างซิกเองที่มีความเท่ความเฟี้ยว แต่อย่างที่เรารู้กันถึงตัวละครจะเท่แต่ costume มันก็ไม่สามารถทำให้เราสนใจไปซื้อชายหัวเถิกสูทสีเขียวได้อยู่ดี ฝั่งวายร้ายเนี่ยไอแวนไคเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ถ้าฝั่งของอนิเมะเนี่ยเราพอจะมีคลับคล้ายคลับคาคล้ายกับไอเซนซาสึเกะจากบลีชถึงบอสในตอนท้ายมันจะดูเห่ยๆไปหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าจบมาแบบพอดีไม่ยาวไปยืดไปแล้วกัน จบแบบ ending หายห่วง สรุปสุดท้ายแล้ว Generator Rex ไม่ใช่การ์ตูนที่ไม่ดี แต่มันคือการ์ตูนที่เกิดผิดจังหวะ เนื้อเรื่องที่เด็กไม่เข้าใจขายของเล่นไม่ได้ และโปรโมทไม่มากพอ การแข่งขันในตลาดที่เปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่จะไล่ตามทัน ไม่แปลกที่จะค่อยๆ หายไปจากจอทีวี และกลายเป็นภาพจำในหัวของคนบางกลุ่มที่ยังไม่ลืมพ่อหนุ่มแขนกลคนนี้แน่นอน